สวัสดีค่ะ วันนี้เราชมก็จะมาทำมะม่วงแช่อิ่ม มะม่วงเบาบ้านน้องชมออกเยอะมากเลยค่ะ
อะไรนะครับมะม่วงเบา
นี่ก็คือมะม่วงเบานั่นเองค่ะ
นี่นะครับ ภาษาพังงาภูเก็ตหรือภาษาใต้เขาเรียกมะม่วงเบาหรือ มะม่วงสามฤดูนะครับ
Okay.
แต่ว่ามะม่วงสามปีนะครับเป็นมะม่วงพันธุ์เล็กนะครับเขาเน้นกินดิบนะ
Wow.
สุกๆเขาจะไม่เน้นกินนะครับเพราะลูกมันจะเล็กนี่โตแล้วนะครับโตเต็มที่แล้วประมาณนี้เอง โอเคนะ ช่วงหลังปีใหม่อย่างนี้ก่อนสงกรานต์เข้าหน้าแล้งมะม่วงเยอะมาก น้องชมก็เลยจะมาทำ
มะม่วงแช่อิ่ม
โอเคเราไปดูวิธีทำมะม่วงแช่อิ่มกันเลย
กับความสนุกมากมาย ใน mahachai Channel เย้ อันดับแรกเราก็ต้องมาปอกเปลือกมะม่วงของเรากันก่อน
นี่นะมะม่วงได้มาสดๆก็มาปอกเปลือกนะครับ ระวังยางมันนะครับ นี่ถ้าแกะออกมาจากขั้วแล้วนะมันจะมียางอยู่นะครับ นี่ระวังกระเด็นเข้าตานะเด็กๆแล้วเราก็มาปอกเปลือกปกตินั่นแหละ ปอกเปลือกปอกเปลือก นะ เราก็ใช้ที่ปอกนี่แหละครับง่ายๆ ปอกเปลือกอย่างนี้นะครับ นี่ ใจเย็นนะครับนี่น้องชมทำเก่งมาก เทคนิคในการปอกง่ายๆก็คือเราก็ ปอกจากหัว ขั้วมันนะครับลงไปข้างล่างเนี่ยมันจะได้ง่ายนะค่อยๆปอกไป เพราะว่ามะม่วงมันเยอะมากเลย เราก็มาแช่อิ่มไว้ทานนะครับเราทานสดไม่หมดนะร่วงหมดแล้ว
นี่นะคะ เมื่อเราปอกเปลือกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาแช่น้ำไว้แบบนี้นะคะ
อื ม เราแช่ทำไมครับผม
เพราะไม่ให้มันดำค่ะ
แช่ไว้ไม่ให้มันดำนะครับ
Okay.
และลูกนั้นทำไมน้องชมไม่ปอกเปลือกครับผม
อ๋อ พอดีว่าลูกนี้มันสุกแล้วอะค่ะ
มันมันใกล้จะสุกแล้วนะครับมันแก่แล้วนั่นเอง อืม ลูกไหนเน่าลูกไหนแก่ไปสุกไปเราก็จะไม่เอานะครับ นี่อ่อนไปเราก็ไม่เอานะ สุกไปภาษาใต้เรียกว่า
เรียกว่า ข้าวบาท
แก่ไปภาษาใต้เรียกว่า
ข้าวเบือง
มันข้าวเบื้องแล้วนะครับก็ก็คือมันแก่แล้วนั่นเอง โอเคมาเราปอกเปลือกปอกเปลือกเสร็จแช่น้ำเอาไว้
แล้วเรานะคะก็จะหั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ
เด็กๆระวังมือนะครับ เราก็พามาหั่น สับตรงกลางปุ๊บนี่เห็นไหมมันก็จะมีเมล็ดขาวๆอยู่นะ เราก็ใช้ปลายมีดเขี่ยออกไปเลย นี่น้องชมเก่งมากแต่ระวังมือนะครับเด็กๆ เมล็ดข้างในมันขาวๆเราไม่เอานะ เพราะสูตรเราเราจะดองแต่เนื้อนะเราไม่ดองทั้งลูก นี่ก็คือเมล็ดมันนะครับ
นี่นะคะเมื่อเราเมล็ดออกแล้วนะคะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ แบบนี้
อื ม แล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นพอคำนะครับพยายามให้ทุกชิ้นเท่าๆกันนะ เดี๋ยวเวลาดองมันจะได้เปื่อยเท่าๆกันโอเค นี่ลูกนี้เขาเรียกว่าข้าวเบื้องนะครับนี่ ก็คือ มันจะแข็งโป๊กเลย อย่างนี้เราก็จะไม่เอานะ โอเคน้องชมก็จะหั่นเป็นชิ้นพอคำพอหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอามาล้างให้เรียบร้อย
Okay.
ล้างเสร็จเราก็มาใส่ใน ภาชนะที่เราจะดองนะครับนี่ของน้องชมก็จะเป็นโถพลาสติกอย่างนี้นะ
Okay.
โถที่จะดองเราก็ใส่น้ำไม่ท่วมมะม่วงนะครับ อืมหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็จะเป็นอย่างนี้น่ากินมากเลยนี่ เสร็จแล้วทำยังไงต่อน้องชม
แล้วเราก็จะเทเกลือลงไปค่ะ
เราก็จะใช้เกลือเป็นเกลือไหนดูสิครับ เป็นเกลือทะเลธรรมดานะครับนี่ แล้วก็เอาเกลือใส่ลงไปเลย ไม่ต้องคนอะไรนะครับแช่ไว้อย่างนี้เลยสูตรของน้องชมเป็นยังไงครับ
ก็คือมะม่วงนะคะสามกิโลค่ะ แล้วก็เกลือนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ
โอเคสูตรของน้องชมก็คือ มะม่วงสามกิโลต่อเกลือหนึ่งถุงนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมประมาณแล้วเราก็แช่เกลือไว้ นี่นะครับ อืม แล้วเราก็
ปิดฝา
เราก็ปิดฝานะครับไม่ต้องปิดแน่นมากนะปิดพอไม่ให้อะไรตกลงไปก็พอ
Okay.
แล้วก็รอสักประมาณ สามถึงสี่ วันค่ะ
โอเคเราจะดองไว้ สามถึงสี่ วันนะครับเดี๋ยว สามถึงสี่ วันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน
นี่นะคะ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว สี่ถึงห้า วันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเปิดดูกันเลย
นี่ อันนี้คือมะม่วงที่เราดองกับเกลือนะครับ มีน้ำกับเกลือ สีก็จะสวยอยู่นะ ไหนลองชมลองจับมาสักอันนี้ครับว่ามันเปื่อยไหม เนื้อเป็นยังไงมั่ง
เนื้อ นุ่มลื่นค่ะ
เนื้อก็ยังแข็งอยู่นะครับ นี่ หลังจากที่เราดองมา สี่ถึงห้า วันแล้ว เนื้อก็ยังแข็งอยู่นะ อืม แปลว่าอันใช้ได้
เราก็จะมาแช่อิ่มกันเลยค่ะ เราก็จะเอาน้ำไปตั้งไฟ
เอาน้ำใส่หม้อไปตั้งไฟนะครับ
ใส่น้ำตาล
แล้วก็เอาน้ำตาลทราย มาทำ น้ำตาลเคี่ยวนั่นเอง ของน้องชมก็ใส่น้ำประมาณหนึ่งลิตรนะครับ แล้วก็ใส่ น้ำตาลประมาณหนึ่งกิโล เราก็รอให้เดือดนะ ถ้ามี ใบเตยใส่ไปด้วยก็จะดีนะครับ แล้วก็ปิดฝารอให้เดือดตั้งไฟอย่าแรงนะ
จะเอามะม่วงที่เราดองนะคะ เทน้ำออก แล้วเราก็จะเอาไปล้างกันเลยค่ะ แล้วชมก็จะทำง่ายๆอย่างนี้นะคะ
ก็ เอาเนื้อ มะม่วงนะครับ ออกมานี่เราดองประมาณ สี่ถึงห้า วันแล้วนะครับ แล้วแต่สูตรนะ ถ้าใครอยากจะให้กรอบหรือไม่กรอบ แต่สัก สามถึงสี่ วันก็ได้แล้วนะ พอมาเริ่ม ดองได้ที่อย่างนี้แล้ว นี่ก็เอาน้ำเกลือออกไปก่อนนะครับ น้ำที่เราดองเททิ้งไปก่อน
แล้วเราก็จะเอาปูนแดง มาละลายน้ำอย่างนี้นะคะ
เราก็กะนะครับ แต่นี้ก็ประมาณ หนึ่งกิโล ต่อน้ำปูนหนึ่งถุงนะครับ ไอ้นี้ก็คือน้ำปูนใสใช่ไหมครับน้องชม
ใช่ค่ะ
วิธีการนี้เขาทำทำไมครับ
เพราะว่าจะทำให้มะม่วงของเรานะคะ ไม่เละแล้วก็กรอบค่ะ
อืม แล้วก็น้ำปูนกินหมากนะครับ มาละลายน้ำก่อน แล้วแต่สูตรกันเลย คนให้ละลายละลาย โอเค เมื่อละลายดีแล้วนะครับ เราก็เอาเนื้อ ที่เราล้างเอาไว้ เทลงไปเลย อืม เราก็อย่าแช่นานนะครับ ขยำขยำขยำ ให้เมือกมันออกนะครับ ถ้าเราแช่นานน้ำปูนก็จะไปกัดมันก็จะแข็งโป๊กนะครับ ขั้นตอนนี้เราต้องการทำให้มันกรอบนั่นเอง อืมแล้วแต่สูตรนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เอาน้ำล้างอีกทีหนึ่งนะ
Okay.
อืมเราก็ล้างอีกทีหนึ่งครับ ล้างจนให้น้ำปูนออกนะครับ เราผ่านน้ำปูนแป๊บเดียวนะเราอย่าแช่ไว้นาน อืม มันจะยุ่งยากหน่อยนะครับแต่วิธีการของเรานี่อร่อยชัวร์ ได้ผลด้วยนะ เราก็ล้างไปล้างมาหลายๆน้ำนะ โอเคตอนนี้สะอาดดีแล้วนะลองชมลอง จิบมาแล้วลองชิมดูสิครับ อ่าลองแกะชิมก่อนนะ ยังเปรี้ยวอยู่ไหม
มันก็ยังเปรี้ยวอยู่ค่ะ เดี๋ยวน้องชมก็จะแช่ต่อนะคะ
โอเคเรา บิชิมนิดนึงแล้วมันยังเปรี้ยวอยู่นะ เราก็จะแช่น้ำทิ้งไว้อย่างนี้ แล้วน้ำตาลเราก็เดือดพอดีแล้วนะครับ นี่เราก็จะปิดแก๊สรอเย็น อันนี้ก็จะแช่ไว้อยู่นะ โอเคสีถูกใจแล้วรสชาติก็ไม่เค็มมากไม่เปรี้ยวมากแล้วเสร็จแล้วนะครับ เราก็หาเป็นกระชอนตะกร้าก็ได้ แล้วก็ส่งมาเลย ให้มันสะเด็ดน้ำนะครับนี่มะม่วงของเรา สีก็สวยสวยนะครับ อืมนี่ น้องชมเก่งมากนะครับทำกินบ่อยนะครับ อืมสีสวยเราพอใจแล้ว อืมนี่นะครับเราก็รอให้สะเด็ดน้ำ นี่นะครับ เราก็เอามาเรียงไว้ในขวดโหลนะครับนี่ของน้องชมนะครับ เราเรียงในขวดโหลเสร็จเราก็เอาน้ำตาลที่เย็นแล้วนะครับน้ำตาลที่เราต้มเมื่อกี้ ย้ำว่าให้เย็นก่อนนะครับ แล้วก็แช่ไปในมะม่วงของเราเลยนี่ พอ นี่นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะกลายเป็น
มะม่วงแช่อิ่ม
นี่ถ้าเราทานเลยตอนนี้มันก็ยังเปรี้ยวอยู่นะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้มาลืนต่อไปเรื่อยๆมันก็ค่อยๆหวานค่อยๆหวานค่อยๆซึมน้ำตาลเข้าไปนะครับ ไว้กินหน้าร้อนนะครับมะม่วงเบา แช่อิ่ม
ก็เสร็จแล้วนะคะกับ เมนู มะม่วงแช่อิ่มสูตรของน้องชมเองค่ะ
สูตรนี้เอาไปทำขายได้นะครับเพราะน้องชมทำขายมาหลายรอบแล้ว นี่เรามาดูเนื้อมะม่วงของเรานะครับ สีก็จะสวยมากเลยนะครับดูให้ดีนะครับนี่ รสชาติตอนนี้จะกินก็จะอมเปรี้ยวอมหวานนะครับเพราะว่าน้ำตาล เราเพิ่งแช่ไปเมื่อกี้นะครับแต่ว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยนะครับ อืม มะม่วงเบาแช่อิ่มสูตรน้องชมนะครับ ไปทำตามกันได้นะ สูตรมันอยู่ที่ปริมาณของมะม่วงนะครับ อยู่ที่การกะประมาณมันจะไม่อร่อยหรืออร่อยมันอยู่ที่การกะนะมะม่วงเรามากเราก็ใส่น้ำตาลให้มากหน่อย ดองให้หลายวันใส่เกลือให้ถึงนะครับ แต่ว่าที่เราต้องการก็คือ
สะอาด ปลอดภัย พอเราทำกินเองค่ะ
ใช่แล้วนะครับทำกินเองอร่อยกว่านะครับโอเคคลิปนี้แค่นี้ก็พอฝากคลิปได้เลย
ก็หวังว่าคงจะไม่ยากกันนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้น้องชมขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าน้องชมจะมาทำเมนูอะไรฝากติดตามน้องชมด้วยนะคะ คลิปใหม่ของช่อง mahachai Channel ก็จะลงทุกวันจันทร์และวันพฤหัสค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย คลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ